สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวธาตุลมแล้วนะคะ ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ขอฝากขอบคุณทุกกำลังใจเลยที่คอมเมนต์เข้ามาดีๆนะคะ แล้วก็ฝากขอบคุณมิตรรักแฟนเพจทุกคนที่ติดตามกันมาตั้งแต่เนิ่นๆติดตามกันมาด้วยใจจริงๆนะคะ ขอขอบคุณมากๆมาดูนะ ว่าความรักของชาวธาตุลมกุมตุลมิถุนค่ะ สำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นกันอยู่นะคะ ช่วง สิบห้า วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับชาวธาตุลมนะ ว้าว ไม่เข้านะคะ ไม่เข้าก็ออกมานะ ว้าโอเค ชาวธาตุลม ขอดูหน่อยสิ เรามองว่าตอนนี้เป้าหมายของคุณน่ะ ทำไมคุณมองไปอนาคตแล้วอะทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ อ่า คุณยังมีความหวังการรอคอยอยู่เลยอะไอความหวังการรอคอยของคุณมันเนิ่นนานมาแล้วหรือเปล่า มันก็เลยทำให้คุณปลงแล้วหรือเปล่า แต่การปลงของคุณอะมันเรายังมองไม่เห็นว่าคุณจะตัดอะไรเขาได้เลย ตัดเยื่อใยอ่ะยังตัดไม่ได้จริงๆนะคะ ต่อให้แม้กระทั่งว่าชาวธาตุลมนะช่วงนี้ปัจจุบันนี้คุณพยายาม อยู่ได้ด้วยหัวจิตหัวใจตัวเอง คุณพยายามเยียวยาตัวเองอยู่อะไรก็ตามทีนะคะ แต่ยังไงคุณยังตัดเขาไม่ได้ เพราะคุณคิดว่าเขาคือคนที่คุณรักมากมายด้วย คือคนที่คุณปรารถนาด้วยนะคะ ที่มองเห็นนะตรงนี้ พยายามตัดตัดไม่ขาดดูสิ ตัดไงก็ตัดไม่ขาด คนที่ปรารถนา คนที่ คุณเคยมีความฝันร่วมกันกับเขาอะที่เรามองเห็นนะคะ ออยู่กับเขาแล้วมันมีความสุข เป็นคนที่ใช่อ่ะ อยู่แล้วเคมีเข้ากันเข้ากันอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ คุณมีความหวังเท่านั้นเอง ต่อให้แม้แต่กระทั่งคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปแล้วก็ตามอ่ะ เรายังมองว่าคุณก็ ยังมีเขาเรียกว่าอะไร ยังมีเยื่อใย ยังมีเยื่อใยแล้วก็เป็นช่วงที่คุณพยายามละ พยายามลังเลตัวเองแล้วว่า คุณอยากก้าวไปอนาคตแล้วอ่ะ คุณอยากลืมให้ได้ อยากลืมให้ได้ ด้วยความความคิดของคุณทุกวันนี้นะอือฮึแต่สรุปสุดท้ายแล้วคุณเริ่มมารู้ตัวเองแล้วล่ะว่าคุณยังลืม ยังคิดว่าคุณยังลืมเขาไม่ได้นะคะ เรามองว่าคุณเริ่มรู้ใจตัวเองแล้วว่า ยังไงเสียเขาก็คือคนที่คุณรักและปรารถนา เฝ้ารอคอยนะ เนี่ยมองเห็นว่ายังลืมไม่ได้เท่านั้นเอง มองอนาคตแล้วค่ะ จบกันแล้วค่ะ บางคนบางคู่จบกันมาแล้วอะ แต่มันเป็นอะไรที่ว่ามัน การเวลามันผ่านไปแล้ว พยายามอยู่ได้ด้วยตัวเองมากกว่า พยายามแบบว่าไม่มีเขาเราก็อยู่ได้มากกว่า คุณหลอกตัวเอง อ่า เอาตรงๆ คือคุณหลอกตัวเองว่าคุณอยู่ได้นะคะ แต่ในใจลึกๆคุณหลอก หลอกใครไม่ได้หรอก รักและคิดถึงและอาลัยอาวรณ์ มาดูเขาคนนั้นของชาวธาตุลมค่ะ เขาคนนั้นของชาวธาตุลมนะคะเรามองว่าเฮ้ย เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะประเด็นเลยคือหนึ่ง มันมีเรื่องอะไรที่ว่าคุณไปเคยปกปิดอะไรเขาไหม คุณมีความลับที่ไม่ไม่ได้บอกให้เขารับรู้ไหมมันเลยมีประเด็นกันต้องจบกันนะคะที่เรามองเห็นคือเรื่องราวของคุณกับเขาอะมันจบกันมาแบบแตกหัก แบบแตกหักแล้วแบบกระทันหันด้วยโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวด้วยโดยที่เขาตัวเขาเองอะเขาอยากบอกคุณเลยเขาไม่รู้เลยนะว่าเขากับคุณมันต้องจบกันแบบนี้นะคะแล้วเรามองเห็นเหลือเกินว่าเขาอย่างน้อยๆเขาก็ยังรักคุณ รักคุณอยากติดต่อคุณอยากพูดคุยกับคุณนะคะคนคนนั้นของคุณเนี่ยอยากให้คุณติดต่อหาเขาบ้างเขาแค่คิดว่าอย่างน้อยๆติดต่อหาฉันบ้างไหมอะไรบ้างไหมนะคะด้วยอารมณ์ที่เขาเฝ้ารอคอยคุณทุกวันอะผิดหวังก็ผิดหวังเก็บปิดกั้นตัวเองก็ปิดกั้นตัวเองนะคะเรามองเห็นการปิดกั้นตัวเองของเขาด้วยนะคะไม่ค่อยไม่เขาเรียกว่าอะไรอารมณ์ของเขาลึกๆอ่ะเขาไม่อยากให้ใครมารับรู้หรอกว่าเขาเศร้าเสียใจขนาดไหนว่าเขาผิดหวังขนาดไหนนะคะในตัวตัวตนของคุณมันเป็นรักสามเศร้าจริงๆแล้วล่ะ นะที่มองเห็นรักสามเศร้ามันก็เลยต้องจบกันมาแบบกระทันหันนะคะแบบแตกหักอะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันพังทลายอะความฝันของเขามันพังทลายไปแล้วอะแต่ยังไงเขาก็คิดว่าเขาก็ยังรักคุณนะ ถึงแม้ว่าตัวเขาอะเริ่มมองเห็นคุณค่าชีวิตของตัวเองว่าถ้าไม่น่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยไม่น่าจะมาเจอเหตุการณ์รักสามเศร้าระหว่างเราสองคนเลยเนี่ยนะคะ พยายามอดกั้นอดทนอดกั้นลืมคุณให้ได้แต่มันไม่ลืมอะค่ะ เรามองว่าไม่ลืมบางคนดีลกับคนมีเจ้าของแล้วเนี่ย นะคะ มีเจ้าของแล้วหรือค่ะหรือมีคนอื่นแล้วแล้วก็ปิดปิดไว้ ปิดไว้ไม่ยอมบอกกันนะคะเรื่องประเด็นมันแตกอะ มันแตกแล้วเขาเสียใจอะค่ะที่มองเห็นตรงนี้ ตัวเขาเองทุกวันนี้ก็พยายามใช้ชีวิตแบบ ไม่ยึดติดกับอะไรแล้วนะพยายามปลงกับชีวิตมากกว่าพยายามเอาตัวเองเนี่ยเออหาความสุขใส่ตัวเองให้ได้มากที่สุดที่เรามองเห็นแต่มันไม่เป็นผลยังไงก็ยังมองว่าไม่เป็นผลนะคะ เปลี่ยนการเวลามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเรื่องราวของคุณกับเขาอ่ะเขาก็รู้เต็มอกว่ามันจบ แต่มันไม่เป็นผลสำหรับเขา ไม่เป็นผลเลยเขาพยายามลืมคุณเท่านั้นเองพยายามใช้ชีวิตแบบว่า ไม่ได้จมปลักอยู่กับคุณเท่านั้นเองที่มองเห็นนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบมันมีใครคนใดคนหนึ่งมันคิดไม่ซื่อหรือไปมีคนอื่นอยู่ก่อนหน้านี้แล้วหรืออะไรแล้วแล้วก็มาปกปิดซ่อนเร้นซึ่งกันและกันความลับมันแตกเอาง่ายๆคือความรักแตก ตัวคุณก็พยายามตัดเขาแล้วแหละมีเป้าหมายอนาคตแล้วแต่คุณตัดไม่ขาดอะ เรามองว่าชาวธาตุลมก็ตัดเขาไม่ขาดเช่นกันนะมาดูว่าอารมณ์ของชาวความในใจของชาวธาตุลมอยากจะสื่ออะไรให้คนคนนั้นเขารับรู้บ้างนะคะ ชาวลม เราก็มองเห็นเรายังมองเห็นว่าคุณอยากกลับไปหาเขาอยู่เลยอะนะคะ คุณเริ่มรู้ใจตัวเองแล้วเหรอ ว่าคุณอยากกลับไปหาเขาอะ ดูสิ ไม่เข้าอะค่ะไม่เข้าออกมานะ อืมไม่เข้าก็ออกมา คุณผิดหวังไหมคุณก็ผิดหวังคุณเสียใจไหมคุณก็เสียใจแต่เรามองเห็นการผิดหวังของเขามากกว่านะคะ มองเห็นการผิดหวังของเขามากกว่าที่ว่าอาจจะมีใครไปทำอะไรใครคนใดคนหนึ่งไปคิดทำอะไรคิดไม่ซื่อต่อกันบางคนได้ดิวอยู่คนทางไกลนะเนี่ยบางคนว่าคู่ของคุณมันเป็นที่คนมีทิฐิด้วยและตัวคุณเองก็เป็นคนมีทิฐิด้วยแหละทิฐิของคุณสูงด้วยโลกส่วนตัวของคุณก็สูงด้วยชาวธาตุลมที่เรามองเห็นนะ ต่อให้คุณคิดแล้วว่าคุณจะ คุณคิดเยอะในความสัมพันธ์คุณเลือกเยอะนะคะต่อให้คุณคิดเยอะคุณเลือกเยอะยังไงก็ตามทีเนี่ยเราก็มองว่าในใจคุณอ่ะคุณเริ่มรู้ชะตากรรมตัวเองแล้วคุณเริ่มรู้ตัวเองแล้วว่า อืมตัวคุณยังไม่ลืมเขานะคะยังคนคงเฝ้ารอยโอกเอ่อเฝ้ารอคอยโอกาสแล้วก็เวลาที่จะกลับมาหาเขาที่เรามองเห็นตรงนี้นะของชาวธาตุลมต่อให้ถึงแม้ว่าคุณเริ่มไปบริหารเสน่ห์หรือคุณไปมีรักครั้งใหม่หรืออะไรก็ตามทีเนี่ยเรามองว่าคุณก็ยังไม่ปักใจแน่วแน่หรอกแล้วคุณก็เป็นคนช่วงนี้อารมณ์คุณก็ดูเหมือนคุณอยากบอกเขาคุณเริ่มเบื่อโลกละ คนละคนใหม่เข้ามามีคุณไม่สนใจละอาจจะเคมีไม่เข้ากันก็ได้ที่เรามองเห็นเรามองเห็นว่าคุณกับเขามันเคมีเท่ากันเท่านั้นเองนะคะ มันเป็นอะไรที่ว่า คุณมีความรักมอบให้เขาอะ ค่ะใจข้างหนึ่งมีความรักมอบให้เขาอีกใจข้างหนึ่งคุณใช้ชีวิตอ่าเรามองว่าชาวธาตุลมคุณก็ใช้ชีวิตลันลาเหมือนกันนะอืม ใช้ชีวิตลันลา ใช้ชีวิตแบบเหมือนอย่างเงี้ยมีคนเข้ามาก็คุยได้คุยไปเรื่อยๆคุยได้แต่จริงจังไหมเรามองว่าคุณไม่ได้จริงจังเพราะคุณยังมีความรักความฝังใจความปักใจอยู่กับคนคนนั้นของคุณคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณมีความสุขคนที่คุณเคยอยู่ด้วยแล้วเคมีเข้ากันไม่ต้องมานั่งศึกษาดูใจกันเยอะทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ากันเข้ากันมันรักกันมากมายประมาณนี้เลยแต่เพียงแต่ว่ามันมีปัญหาประเด็นคือทะเลาะกันแล้วก็จบกันนะคะ จบแบบคุณไม่ยอมเคลียร์ด้วยเนี่ยเท่าที่เปิดมาคุณไม่เห็นจะเคลียร์เลยเลยกับเขา แต่คิดว่าตอนนี้คุณอยากกลับไปหาเขาเพราะคุณคิดว่าเขาคือคนที่คุณรักปรารถนามีใจให้นะคะ มีใจให้ด้วย ลงตัวด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างเลย เรามองว่าคุณคิดว่าเขาอะคือคู่ของคุณ คนนี้นะแต่มันเป็นอะไรที่ว่า มันทำไมมันต้องมีปัญหามีประเด็นจบกันมาแล้วมันมีเรื่องราวการผิดหวังเสียใจ ตอนนี้เรามองว่าเขาเบื่อหน่ายแล้วอะ เบื่อหน่ายชีวิตตัวเองมากๆแล้วเบื่อหน่ายความรู้สึกตัวเองว่าทำไมต้องมานั่งคิดถึงไอ้ความความรู้สึกอารมณ์เดิมๆที่เคยมีความสุขร่วมกัน นะคะเคยอยู่ด้วยกันนะคะ คือต่อให้มี ทั้งตัวคุณทั้งตัวเขาเลยเอาตรงๆนะต่อให้มีรักครั้งใหม่เข้ามา มันเป็นอะไรที่ว่ายังไม่ยังไม่อยากจะสนใจอ่ะยังไม่ยังยังไม่อยากเปิดใจให้ใครนะคะต้องใช้คำว่ายังไม่อยากเปิดใจให้ใครพยายามข่มจิตข่มใจอารมณ์ตัวเองอยู่ไม่ให้ไม่ให้คิดถึงคุณอารมณ์ของเขาตอนนี้นะ แต่ไอการที่อารมณ์ข่มจิตข่มใจไม่ให้คิดถึงคุณนะทำไมเรารอเขามองเขาว่าเขารอคอยคุณนะ รอคอยคุณแอบมีความหวังนิดๆเท่านั้นเองรอคอยรอเวลาเพราะยังมีความแบบว่าอารมณ์ความสุขแต่ก่อนอ่ะมันยังอยู่ในใจเขาอยู่เลยอ่ะนะคะเขายังหวงแหนสถานะของคุณกับเขาอยู่เลยยังไม่อยากให้มันพังอ่ะ ทั้งๆที่เขารู้อยู่เต็มอกแล้วว่ามันพังไปแล้วนะคะเนี่ยเขาไม่อยากให้มันพังอ่ะเขายังรักคุณมากมายปรารถนาที่รอคุณอยู่คนเดียวด้วยเนี่ยแล้วยังเสียดายเขายังเสียดายความรู้สึกอยู่เลยว่าทำไมเรากับเราเขากับคุณมันต้องจบกันนะคะเสียดายความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเท่านั้นเองที่มองเห็นนะ แต่เราก็ยังอย่างน้อยเราก็ยังมองเห็นว่า ว่าตัวคุณเองอะยังมีนึกยังนึกมีความอยากที่จะกลับไปหาเขาของชาวธาตุลมนะคะเนี่ยยังนึกมีความอยากที่จะกลับไปหาเขาอยู่เลยเพราะรักครั้งใหม่ของคุณมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่เท่านั้นเองนะ มันเป็นอะไรที่เคมีมันไม่เข้ากัน โอ้คิดถึงคุณด้วยคิดถึง มากๆด้วยบางอารมณ์ของเขาคิดถึงคุณคิดถึงความสัมพันธ์ครั้งเก่านะคะทั้งทั้งที่เขารู้มันมีเรื่องราวประเด็นคนอื่นเข้ามาแทรก ในระหว่างคุณกับเขาปัญหาคือเรื่องราวของคนอื่นโดยตรงเลยของบุคคลที่สามโดยตรงที่เขามาแทรกในความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะมันก็เลยต้องจบบัตรกันแบบตัวเขาเองก็รู้แหละว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจบแบบตัวเขาเองยังไม่อืมยังไม่ไม่ไม่เชื่อตัวเองด้วยซ้ำไปว่าคุณกับเขาจบกันแล้วหรอจบกันมาแบบกระทันหันปุบปับฉับพลันเลยอ่ะอือฮึคุยกันอยู่ดีๆรู้อะไรมาอยู่ดีๆ ก็จบ ทะเลาะกันคุยกันจบเท่านั้นเองไม่มีการเคลียร์ยังไม่เคลียร์ด้วยซ้ำไปที่มองเห็นนะตรงนี้นะคะของชาวธาตุลมเดี๋ยวมาดูว่าบทสรุประหว่างคุณกับเขา ตัวคุณอะอยากจะกลับไปหาเขาแล้วเนี่ยแล้วระหว่างบทสรุปตัวคุณกับเขาจะได้กลับกันมาไหมเดี๋ยวมาดูนะคะ มาดูว่าบทสรุปของคุณกับเขาจะได้กลับกันมาไหมเอ่ย ขอมาดูบทสรุปของชาวธาตุลมหน่อยนะคะ ชาวธาตุลม คุณเริ่มจะปล่อยวางแล้วเหรอ ปล่อยวางความผิดหวังหนหลังแล้วอ่ะ อืม คุณเริ่มใช้ชีวิตลันลาแล้วว่าใช้ชีวิตแบบว่าคุณไม่อยากจะยึดติดกับใครแล้วอ่ะ อืม เพราะคุณยังมีเขาอยู่ในใจอยู่เลย ปัญหาของคุณอ่ะ ยังมีเขาอยู่ในใจอยู่เลย ยังคงมีอารมณ์ผิดหวังเสียใจอยู่เลย ต่อให้มีใครเข้ามาอย่างที่บอกชัดเจนมากๆ คุณยังไม่คิดจะปักใจหาใครทั้งนั้น คิดถึงเขาด้วย คิดถึงแล้วก็โหยหาแล้วก็บอกให้รับรู้เลย คุณก็ยังคงเสียดายเขาอยู่ในใจเลยนะคะ เพียงแต่เรื่องราวของคุณกับเขาอะ มันมีประเด็นอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเท่านั้นเองนะคะ แต่ก็ด้วยความคิดถึงของคุณเรายังมองเห็นไม่มีทางออกในตัวฝ่ายคุณ ได้แต่อยากกลับมาหาเขาแหละ แต่มันไม่มีทางออก อยากติดต่อพูดคุยกับเขามากๆนะคะ อยากติดต่อพูดคุยสื่อสารมากๆ อยากถึงแม้ว่ากระทั่งว่าอยากให้เขาติดต่อหาคุณด้วยซ้ำไปนะ ได้แต่คิดถึงอะไรอาวรณ์อะความสัมพันธ์คุณกับเขาอะ แล้วเราก็มองว่าในทั้งๆคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณกับเขาจบค่ะ จบกันจริงๆ ก่อนหน้านี้คุณจบเลยนะคะ ชีวิตคุณตอนนี้เรามองว่าเริ่มต้นใหม่กับชีวิตแล้วล่ะ แต่ไอ้การการที่เริ่มต้นใหม่กับชีวิตของคุณแล้วเนี่ย เรามองว่าคุณยังเริ่มไม่สุด เริ่มไปไม่สุดนะคะ พอไปได้จะถึงปลายทางละ คุณย้อนกลับมาคิดถึงเขานะ คิดถึงเขา อยากติดต่อหาเขา อยากพูดคุยกับเขา อยากกลับมาหาเขา เท่านั้นเองที่เรามองเห็นณตรงนี้นะคะ บทสรุปของคุณน่ะ เดี๋ยวมาดูว่าฝั่งเขาบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สรุปแล้วจะได้ติดต่อคุยกันไหม คุณแค่อยากอะอยากติดต่อ อยากพูดคุย อยากกลับไปหาอ๋อ แล้วเราก็มองว่าเร็วๆนี้คุณอาจจะติดต่อหาเขาก็ได้ หรือเขาหรือว่าเขาอาจจะติดต่อหาคุณก็ได้นะคะ แต่ทำไมเรามองว่าเป็นฝ่ายคุณอะอยากจะกลับไปหา อยากติดต่อพูดคุยกับเขา ตัดเท่าไรก็ตัดกันไม่ขาดสักทีคุณสองคนจริงๆเนี่ยทั้งคุณและเขาเลยอ่ะมันคือคู่ของกันและกันอ่ะนะคะเราบอกแบบนี้เลยว่าคุณคือคู่ของกันและกันมากๆ เขาก็เริ่มรู้ตัวของเขาเองแล้วล่ะเริ่มรู้หัวใจของเขาเองแล้วล่ะว่าที่ผ่านมาเขาพยายามตัดคุณอ่ะแต่สุดท้ายเขาก็ตัดคุณไม่ขาดนะคะยังคงมีเหลือเยื่อใย ยังสองจิตสองใจดีว่าจะเอายังไงดีจะเอาไงดีกับชีวิตนี้อืมจะก้าวต่อไปข้างหน้าจะ move on หรืออะไรไหมมัน move ไม่ไหวของตัวเขาอ่ะมันก็ move ไม่ไหวเช่นกันแต่ไอการ move ไม่ไหวของของเขากับคุณเนี่ยเรามองว่าก่อนหน้าเนี่ยเขายอมปล่อยคุณไปนะ ยอมปล่อยคุณไปคือเคยอาจอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเคย เคยมีอะไรแบบว่าที่อาจจะบางคู่บางท่านอาจจะเคยง้อหรือเคยอะไรแล้วแต่มันไม่เป็นผลหรือว่าเคย เคยใช้ความพยายามมาแล้วก็ตามเนี่ยแต่มันไม่เป็นผลก็เลยสุดท้ายสรุปสุดท้ายว่าเออเขาสงสัยว่าต้องยอมปล่อยคุณไปแล้วมั้งอะไรอย่างนี้ทั้งๆที่ตัวเขาก็เจ็บตัวเขาก็เสียใจตัวเขาก็ยังมีคุณคุณอยู่ในใจเพราะเขาเรามองว่าตัวเขาอะกับคุณอะสองคนอะ ใจตรงกันตรงที่ว่าต่างคนต่างเคมีเท่ากันต่างคนต่างคิดว่า เราสองคนคือคนที่ใช่สำหรับกันและกันนะคะคนที่ไม่ต้องมา อยู่ด้วยกันแล้วไม่ต้องมานั่งเฟกมากไม่ต้องมานั่งศึกษาดูใจกันมากนะคะรู้ใจซึ่งกันและกันด้วยระหว่างคุณสองคนที่เรามองเห็นเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มองว่าตัวเขาทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆอ่ะตอนนี้ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย ได้แต่ได้แต่แบบว่าปลงกับชีวิตอ่ะแล้วก็เสียใจด้วยแล้วก็ผิดหวังด้วยนะคะที่มองเห็นณตอนนี้แต่มองเห็นว่าตัวคุณเองนั่นแหละจะเป็นฝ่ายติดต่อหาเขาพูดคุยกับเขา ง้อได้ก็ง้อนะคะถ้ารักกันอะเราบอกแบบนี้เลยง้อได้ก็ง้อถ้ารักกันนะ มันมีเรื่องของคนทำอะไรได้ใช่ที่ไหนอะตัวเขาอะจะตัดแล้วก็ตัดไม่ลง มันมีเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาแทรกระหว่างคุณสองคนเนี่ยย้ำมานะมันย้ำมาสองสามรอบละใบนี้นะคะ ก็เลยมองเป็นว่า เรื่องราวระหว่างคุณสองคนถ้าจะมีการติดต่อเจอกันต้องฝ่ายต้องเป็นฝ่ายธาตุลมแล้วล่ะค่ะที่ต้องติดต่อหาเขานะคะ ต้องเป็นฝ่ายธาตุลมละเพราะดูแล้วตัวเขาอะมันไม่สามารถทำอะไรได้เลยได้แต่คิดถึงคุณอย่างเดียวมันเจ็บในหัวใจเขานะคะณตอนนี้ที่เรามองเห็นเลยเขาอะอยาก move on อะแต่เขา move ไม่ไหว ถ้าการกลับมาครั้งนี้เราก็ต้องมองว่าน่าจะเป็นฝ่ายคุณแล้วล่ะที่เป็นฝ่ายเริ่มการกระทำเริ่มติดต่อแล้วนะคะถ้ายังอยากกลับไปหาเขาอะ สองคนน่ะคือคู่ของกันและกันด้วยซ้ำไปคือคนที่ใช่ของกันและกันด้วยซ้ำคือคนที่อยู่ด้วยกันแล้วมันลงตัว ไม่ต้องมานั่งศึกษาดูใจกันมาก อืม คือคนที่เขาอยากบอกคุณเหลือเกินว่าต่อให้เขาเคยเจอความรักมาอย่างนี้ป่ะคุณกับเขาอะเคยเจอความรักมาหรืออะไรก็ตามทีเถอะ คือมันไม่ใช่คือพอมาเจอเขาอะระหว่างสองฝ่ายอะมันคือคนที่ใช่สำหรับกันอะอืมและคนที่ไม่สามารถลืมกันและกันได้อะไรอย่างนี้นะถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะจบกันมาแล้วนะเนี่ย เรามองว่าตอนนี้เขาก็ ตัวคุณก็ช่างจิตนะช่างจิตช่างใจว่าจะเอาไงดีพยายามข่มจิตข่มใจเพราะคุณรู้อยู่แล้วเรื่องราวของคุณกับเขามันมันจบกันมาละ เนี่ยชัดเจนมากๆว่ามันจบกันมาแล้วนะคะ ถึงบอกว่าน่าจะเป็นฝ่ายคุณเองอะที่ว่า อย่าเก็บตัวเองอย่าจมปักอย่าเอาไม่ใช่อย่าจมปักอย่าปิดกั้นตัวเองอย่ามัวแต่อยู่กับที่ในเมื่อตัวคุณอยากติดต่อหาเขาตัวคุณอยากกลับไปหาเขาเราก็ต้องมองว่าเป็นฝ่ายคุณต้องเป็นฝ่ายลุกแล้วนะคะเพราะว่าเขาจะไม่ลุกแน่ เขาน่าจะเป็นฝ่ายตั้งรับแน่แน่นะคะ อืมเปิดใจตัวเองออกมาซะ ถ้าคุณไม่เปิดใจ อารมณ์ของคุณกับเขามันก็อยู่กันแบบเนี้ย ต่อไปเรื่อยๆก็บอกให้คุณเปิดใจออกมาซะอย่าปิดกั้นตัวเองรักเขาก็ลุกรักเขา อยากพูดคุยกับเขาอยากติดต่อเขาอยากกลับมาหาเขาต้องเป็นแนะนำเลยค่ะว่าต้องเป็นฝ่ายธาตุลมแล้วล่ะต้องเป็นฝ่ายติดต่อเรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะต้องบอกไว้ก่อนนะบางคนบอกอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลมเลยค่ะเขาค่ะเขาค่ะอะไรประมาณนี้แต่เราก็บอกเสมอว่า ไพ่มันอาจจะออกมาสลับกันนะคะสลับตำแหน่งมาดูนะแล้วเดี๋ยวมาดูว่าคน โสดบ้างดีกว่า โสดเลยโสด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 สนิท อ่าอันไหนดีอะคนโสดไปยัง คนโสดคะถ้าจะมีใครเข้ามาหาคุณสักคนในในช่วงนี้เราก็มองว่าน่าจะเป็นคนเก่านะคะแล้วเราก็มองเห็นการอยากคุณอยากจะกลับไปหาคนเก่าด้วยนะ คุณที่คุณรอคอยเขาตลอดเวลาคนที่คุณเคยมีความจริงใจให้เขานะคะถึงแม้ว่าเรื่องราวเรื่องประเด็นของคุณกับเขาอ่ะมัน มันมีการทำอะไรที่ว่ามันไม่โอเคสำหรับกันสำหรับกันนะคะมันมีเรื่องราวมีประเด็นคนอื่นเข้ามาแทรกก็ตามทีเถอะนะคะ แต่ถ้าไอ้ สำหรับคนโสดแล้วมีใครมาใหม่ไหมมีค่ะรักครั้งใหม่ก็มีเข้ามานะคะแต่เราจะมองว่าเป็นรักครั้งเก่าที่คุณรอคอยมากกว่านะคะคนที่คุณเคยจบกันมาไปแล้วอ่ะ น่าจะมีการวนกลับมาเริ่มต้นรักกันใหม่อีกสักครั้งหนึ่งนะคะของชาวโสดนะคนที่คุณปรารถนาอยู่ในใจนั่นแหละค่ะของชาวโสดจริงๆนะ ไม่น่าจะเป็นคนอื่นไกลได้ คนที่คุณแบบคิดว่าคนคนนั้นของคุณแหละที่อยู่ด้วยแล้วลงตัวอยู่ด้วยแล้วชัดอยู่ด้วยแล้วมีความสุขนั่นแหละค่ะ จะเป็นคนอื่นใดไม่ได้ก็น่าจะเป็นคนเก่าอ่ะ น่าจะเป็นฝ่ายคุณเองหรือเปล่าที่คุณอยากจะกลับไปหาเขาชาวโสดคุณก็ไม่เปิดใจให้ใครด้วย อือหือ อารมณ์ความเจ็บปวดทั้งหลายทั้งแหล่ของเก่าๆอารมณ์ผิดหวังอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งปวงเนี่ยเรามองว่าชาวโสดให้คุณลืมซะนะคะตราบใดที่คุณลืมได้อารมณ์ผิดหวังครั้งเก่าที่คุณเคยดีลกับคนที่เขาอาจจะมีเจ้าของแล้วหรืออะไรก็ตามทีอ่ะอ่า ถ้าบางคนลืมไม่ได้แล้วก็มองว่าอาจจะมีการกลับมาของเขามาตกลงคุยกันเร็วๆนี้นะคะถ้าคุณกับเขาก็ยังเป็นคู่กันอยู่ชัดเจนมากๆแล้วล่ะน่าจะเป็นคนเก่าแล้วล่ะของคนโสดคนใหม่เนี่ยคนใหม่เข้ามาเรามองว่าคุณคุณไม่ค่อยโอเคนะอืม เรามองว่าสภาพจิตใจคุณไม่โอเคแต่มันคือทางที่ว่าคุณต้องเลือกแล้วว่าอ่าเขากลับมาแล้วแล้วคุณจะไปต่อกับเขายังไงแต่เรามองเห็นว่าคนโสดถ้าเป็นใครเข้ามาหาคุณสักคนหนึ่งในชีวิตนี้ณปัจจุบันนี้นะช่วงนี้ก็น่าจะเป็นคนเก่าของคุณนั่นเองไม่น่าจะเป็นใครอื่นใดได้นะคะคนเก่าของชาวโสด สรุปให้สิ มีคนใหม่อะค่ะ บางคนก็มีคนใหม่ เข้ามามันก็เลยอยู่ในช่วงที่ว่าคุณต้องคิดละคุณต้องเลือกละ เลือกใหม่กับเลือกเก่าหรือตัวเองหรือเปล่าที่จะกลับไปหาคนเก่านะคะ ชาวโสดของชาวธาตุลมนะคะ อือหือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบมาละ เรื่องเดิมๆของคุณความทิฐิและอีโก้ด้วยความ คิดเยอะด้วยคุณก็ยังไม่อยากจะเปิดใครให้ใครด้วยคุณ คุณรอคอยแต่คนเรามองว่าคุณรอคอยแต่คนเดิมของคุณชาวโสด คุณยังมีความรักความการรอคอยของเขานะคะ เร็วๆนี้เราก็มองว่าน่าจะมีใครเข้ามาบ้างล่ะหรือคุณเองนั่นแหละที่เป็นฝ่ายกลับไปหาเขาคนนั้นของคุณ ธาตุลมนะคะบางคนดีอยู่คนทางไกลอ่ะบางคนดีอยู่คนที่เขาเคยมีตำหนิมาก่อนหรือเป็นชาวธาตุลมเองหรือเปล่านะคะตรงเนี้ยที่มองเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างอดีตอ่ะ เขาบอกว่าถ้ามันจบมันก็เริ่มต้นใหม่ยากแล้วล่ะ นะคะเพียงแต่ว่า ถ้าในบางคู่ ไม่จบ อาจจะมีการย้อนกลับมาพูดคุยตกลงเจรจากันก็เป็นไปได้นะคะน่าจะเป็นคนเดิมถ้าใครกับสักคนเข้ามาในชีวิตคุณที่เรามองเห็นนะตรงนี้ของของชาวโสดนะ เพราะว่าคนใหม่แล้วก็เห็นว่าเข้ามาแหละแต่คุณไม่เอาเราก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงคุณไม่ได้เอาอ่ะคุณยังสองจิตสองใจอยู่อ่ะเพราะว่าถ้าไม่ใช่อย่างเช่น อย่างชัดเจนมากแล้วถ้าไม่ใช่คุณก็ไม่เอาด้วยของชาวธาตุลมนะคะ แต่คุณเป็นนักบริหารเสน่ห์นะอืมเป็นเพราะตัวคุณเองหรือเปล่าคะประเด็นเลยอะทำให้เรื่องราวของคุณกับเขามันจบกันมา โอเคไหมชาวธาตุลมคลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปก็น่าจะเป็นความรักของคนเกิดประจำวันแล้วนะคะคลิปนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ